เปิดแชทสาวคนดังที่ขอโทษและสไปร์อุงเอิญที่ดูเหมือนว่าจะไม่จบนั่นเองทีเดียวค่ะ เปิดแชทและก็ทักขอโทษจากใจเลยทีเดียวเกิดกระแสดราม่าร้อนในโดนดราม่ากระแสในระหว่างอุงเอิญกับสไปร์ที่มีข่าวออกมาในระหว่างทั้งคู่ประกาศว่าเปิดตัวคบกันดูใจกันแล้ว โดยก็ได้ชี้แจงว่าไม่ได้คบกันแต่ยืนยันว่าคุยกันเป็นอยู่แค่อยู่แค่นั้นเอง นอกจากนี้ก็สาวอุงเอิญนั้นก็โดนดราม่าถล่มในทั่วลงหนักมากเลยค่ะ เมื่อนนหนุ่มธนะที่ได้ออกมาคอมเมนต์แรง แต่ก็ล่าสุดสปโนสไปนั้นก็ได้ออกมาเผยแชทในข่าวนุสาวนุ่นว่าที่ออกมาขอโทษบอกว่าพี่ขอโทษนะคะน้องที่พอดีเมื่อวานนี้พี่แชร์ข่าวโดนก็ยังไม่ได้ดูตัวไฮไลท์กว่านั้นแต่ไม่มีอะไรค่ะด้วยความที่เราก็ได้เข้า รับข่าวสารที่เกิดเบื้องฝ่ายขอโทษอุงเอิญด้วยนะคะ ก็น้องก็เห็นแล้วน้องก็เสียใจรู้สึกเสียใจล่าสุดก็สิบโพสต์นี้ไป ก็ตอนนี้ก็เอาเป็นว่าคอมเมนต์คนอื่นก็โยงไป ไปหมดแล้วเลย ถึงน้องก็จะเป็นเพจส่วนหนึ่งหรือว่ายังไงก็พี่ก็เคยร่วมงานเกินกับน้อง และควรจะให้ดูดีๆก่อนจะแชร์ และให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ และแล้วก็จะรู้สึกว่าผิดถ้าไม่ได้พิจารณาขอโทษด้วยตนเอง และส่วนตัวน้องก็เลยไปทำอะไรนะคะ แค่รับคำขอโทษพี่ก็ไปเป็นเพื่อนกันสบายใจก็พอนั่นเอง โดยหนุ่มสไปร์นั้นก็ได้โพสต์ข้อความระบุข้อความว่าข้อมูลที่เพื่อพี่นุพี่นุ่นเอาไป เผยแพร่นั้นก็ทั้งหมดก็ใช้ความจริงนะคะ กับพี่เขาว่าทักมาขอโทษและส่วนตัวเองและก็เดี๋ยววันนี้ก็จะออกมาชี้แจงทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าใครติดตามผมอุงเอิญนั้นก็จะรู้กันดีนะครับ อุงเอิญเป็นการทักทายขอโทษเผยแพร่ลงโซเชียล หลายคนก็มองว่าดีแล้วแต่ก็กลายเป็นว่ามองว่าควรจะพักไปขอโทษอุงเอิญเองดีกว่าจนเกิดกระแสติ๊กต็อกอีกครั้ง